ปฏิทินมายันผู้กำหนดวันสิ้นโลก ในการดำเนินชีวิตของมนุษย์หรือสรรพสัตว์อื่นๆนั้นล้วนแล้วแต่ต้องใช้เวลาในการทำกิจกรรมต่างๆหรือเพื่อการเจริญเติบโตหรือการอยู่รอดต่อไปบนโลกใบนี้ซึ่งมนุษย์สามารถใช้แบบการคำนวณวันเดือนปีได้ด้วยแบบที่เรียกกันทั่วไปว่าปฏิทิน และแบบปฏิทินแรกที่ถือกำเนิดขึ้นมาโดยมีการปรับใช้มาจนถึงทุกวันนี้นั่นก็คือปฏิทินมายัน เรื่องราวที่ว่าด้วยคำทำนายตามปฏิทินมายันของชาวมายานั้นถือเป็นปมปริศนาลึกลับซับซ้อนและมีเสน่ห์จนใครต่อใครมักหยิบยกมาโจษจันร่ำลือนานนับหลายต่อหลายทศวรรษมาแล้วและท่ามกลางการตีความการหาคำอธิบายต่างๆนานาเรื่องราวนี้กลับมีมนต์เสน่ห์จนชวนให้น่าค้นหาความจริง มายาคือกลุ่มอารยธรรมในทวีปอเมริกากลางครอบคลุมพื้นที่บริเวณประเทศเม็กซิโกเบลีซกัวเตมาลาฮอนดูรัสและซีกตะวันตกของเอลซัลวาดอร์ อารยธรรมมายาแบ่งออกเป็น2ระยะใหญ่ๆคือช่วงก่อนยุคคลาสสิกตั้งแต่เมื่อ 2,500 ถึง 1,750 ปีมาแล้วและช่วงยุคคลาสสิกตั้งแต่ 1,750 ถึง 900 ปีมาแล้วอารยธรรมมายาล่มสลายลงหลังการเข้ารุกรานของพวกสเปนในช่วงคริสตศตวรรษที่ 16 หลังการมาเยือนของคริสโตเฟอร์โคลัมบัสผู้ได้รับการยกย่องเป็นผู้ค้นพบทวีปอเมริกา เลขศูนย์ซึ่งถือเป็นนวัตกรรมสำคัญทางคณิตศาสตร์ซึ่งมีหลักฐานทางโบราณคดีว่าฝั่งโลกเก่ามีการประดิษฐ์คิดค้นกันได้ในวัฒนธรรมพระเวททางตอนเหนือของชมพูทวีปก็มีใช้อยู่ในอารยธรรมมายาแล้วซ้ำร้ายในขณะที่การคำนวณของฝั่งอารยธรรมโลกเก่าไม่ว่าจะเป็นยุโรปเอเชียหรือแอฟริกายังตั้งขึ้นบนเลขฐาน10เป็นมาตรฐานมาจนกระทั่งปัจจุบันพวกมายากลับคำนวณกันด้วยเลขฐาน20ที่ละเอียดถี่ถ้วนกว่ามากจึงไม่น่าแปลกใจเลยที่พวกมายาจะสามารถสร้างพีระมิดและสิ่งปลูกสร้างขนาดใหญ่ได้มากมายและปฏิทินก็เป็นหนึ่งในนวัตกรรมที่เกิดจากความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีด้านคณิตศาสตร์ของชาวมายาด้วยปฏิทินมายันคือระบบการคำนวณปฏิทินที่เกิดขึ้น 300 ปีก่อนพุทธกาลที่ชาวมายาเป็นผู้คิดค้นขึ้นโดยได้กำหนดให้ 1 เดือนมี 20 วันและ 1 ปีเท่ากับ 18 เดือนพร้อมเพิ่มวันพิเศษอีก 5 วันที่ไม่ขึ้นอยู่กับเดือนใดเดือนหนึ่ง อีกทั้งยังมีระบบการตั้งชื่อเรียกวันและตั้งชื่อเรียกเดือนอีกด้วยปฏิทินมายันของชาวมายาไม่ได้ทำจากกระดาษแล้วแขวนบนผนังเพื่อหาดูวันหยุดนักขัตฤกษ์แบบที่เราคุ้นเคยกันในสมัยปัจจุบันเพราะปฏิทินมายันมีการบันทึกไว้บนแผ่นหินโดยชาวมายาว่ากันว่าปฏิทินมายันนั้นเป็นปฏิทินที่มีความแม่นยำและถูกต้องที่สุดด้วยเหตุนี้เมื่อปฏิทินมายันหยุดเดินเพียงแค่วันที่ 21 ธันวาคม 2012 ทุกคนจึงเชื่อว่าวันนี้คือวันสิ้นโลก เป็นวันที่แผ่นดิน แผ่นน้ำ แผ่นฟ้าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ แต่ท้ายที่สุดโลกก็ยังคงดำเนินมาถึงปี 2020 ซึ่งดูเหมือนว่าทั้งดิน น้ำ ฟ้า สงคราม โรคระบาด จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ และมารวมกันอย่างไม่หยุดหย่อนหากย้อนกลับไปเรื่องประวัติศาสตร์ปฏิทิน ก่อนหน้าปฏิทินมายัน โลกมีการใช้ปฏิทินมาแล้ว 3 ระบบ เริ่มต้นจากปฏิทินซูเมเรียน ถือกำเนิดมาราว 3,000 ปีก่อนพุทธกาล เป็นปฏิทินจันทรคติของชาวซูเมเรียน ที่คำนวณการโคจรรอบโลกของดวงจันทร์ กำหนดให้วันที่พระจันทร์ขึ้น1ค่ำเป็นวันแรกของเดือนปฏิทินชาวมายันไม่ได้มีแค่แบบเดียวเท่านั้น เพราะนักโบราณคดีพบว่าพวกมายามีระบบปฏิทินอยู่ถึง 3 แบบไล่เรียงกันไปตามความก้าวหน้าทางคณิตศาสตร์และดาราศาสตร์ในแต่ละช่วงสมัย ปฏิทินมายันรูปแบบแรกเรียกว่าฮาร์ปนับได้ 365 วันในรอบ 1 ปี แบ่งออกเป็น 18 เดือนเดือนละ 20 วัน จึงเหลือเศษทั้งหมด 5 วัน นับว่าเป็นปฏิทินรูปแบบที่เก่าที่สุดที่พวกมายาประดิษฐ์ขึ้นลักษณะการคำนวณแบบนี้มีผลลัพธ์ใกล้เคียงกับของอารยธรรมอียิปต์ซึ่งเป็นอารยธรรมแรกของฟากโลกเก่าที่คำนวณระยะเวลา 1 ปีได้ใกล้เคียงที่สุด แต่ในขณะที่พวกอียิปต์เฝ้าสังเกตเส้นทางโคจรของดวงจันทร์และรัศมีของดวงอาทิตย์จนนำมาซึ่งปฏิทินแบบสุริยคติที่มี 365 วันในรอบ 1 ปี แต่แบ่งช่วงระยะเวลา 1 ปีออกเป็น 12 เดือน โดยมีเดือนละ 30 วัน แต่ละปีมีเศษ 5 วัน เท่ากับวิธีการคำนวณของชาวมายาพอดิบพอดี แต่พวกมายากลับเฝ้าสังเกตการโคจรของดาวศุกร์และเก็บสถิติของการเกิดสุริยุปราคาประกอบกับลักษณะภูมิอากาศในรอบปีของทั้งสองพื้นที่อารยธรรมทำให้การแบ่งเดือนในแต่ละปีออกมาไม่เท่ากัน และในทางปกรณัมก็แตกต่างกันด้วย เพราะในขณะที่ชาวอียิปต์ถือวันเศษ 5 วันที่เหลือเป็นมงคล และถือเป็นวันเกิดของเทพผู้ยิ่งใหญ่อย่างไอซิส โอซิริส โฮรุส เนปทีส และเซตแต่พวกมายากลับคิดว่าเศษ 5 วันที่เหลือเป็นอัปมงคล และเฝ้ารอให้วันดังกล่าวผ่านไปด้วยจิตใจกังวลและว้าวุ่นในแต่ละปี ต่อมาชาวมายาสามารถคำนวณได้ละเอียดแม่นยำ กระทั่งว่าในแต่ละรอบ 1 ปีมี 365 เศษ1ส่วน4วัน แต่พวกเขาก็เลือกที่จะละเลยมันทิ้งไปเสียอย่างนั้น ปฏิทินมายันแบบที่ 2 เรียกว่าซอลกิน ซึ่งแปลว่ารอบปีอันศักดิ์สิทธิ์ จึงมีจำนวนเพียง 260 วันใน 1 ปีเท่านั้น แต่ละวันในรอบปีของปฏิทินแบบซอลกินนี้ จะประกอบไปด้วยรายละเอียดของแต่ละวัน คล้ายปฏิทินบอกฤกษ์บอกยามของชาวตะวันออก หรือแนวคิดเรื่องวันแบบเฮซอย กวีนักปรัชญากรีกในช่วง 800 ปีก่อนคริสตกาลของกรีก ในทำนองที่ว่าวันนี้เป็นวันควรออกศึก วันนี้เป็นวันเริ่มเพาะปลูก วันนั้นเป็นวันบูชาพระเจ้าองค์นั้นองค์นี้ ปฏิทินแบบซอลกินจะสามารถนำมาคำนวณร่วมกับปฏิทินแบบที่มีปีละ 365 วันได้ โดยการนับเป็นรอบวงใหญ่คือ 52 ปี และปฏิทินแบบที่ 3 ซึ่งเป็นแบบสุดท้ายของพวกมายา เรียกว่าบาร์ตูน นับเป็นปฏิทินแบบที่นับรอบยาวที่สุดและก็เป็นปฏิทินนี้เอง ที่เคยทำให้เกิดกระแสว่าวันที่ 21 ธันวาคม 2012 คือวันสิ้นโลกตามปฏิทินของพวกมายา ชาวมายาโบราณคำนวณจำนวนวันเดือนปีไว้บนจารึกที่ทำหน้าที่คล้ายปฏิทิน100 ปีไว้ที่ 13 บาร์ตูน ตรงกับ 5,130 ปีตามปฏิทินของเรา ซึ่งวันสุดท้ายจะจบลงที่วันที่ 21 ธันวาคม 2012 นั่นเอง ทำไมวันที่ 21 ธันวาคม 2012 ถึงต้องเป็นวันสิ้นโลก อาจเป็นเพราะในระหว่างวันที่ 20 ถึง 23 ธันวาคมของแต่ละปีนั้น ถือกันว่าเป็นวันที่ดวงอาทิตย์จะโคจรไปอยู่ด้านปลายสุดทางทิศใต้ของท้องฟ้า และทำมุมตั้งฉากกับโลก ณ จุดละติจูดที่ 23.5 องศาใต้ อันจะก่อให้เกิดปรากฏการณ์ที่ช่วงเวลากลางวันจะสั้นที่สุดและกลางคืนจะยาวนานที่สุด จนทำให้เกิดคำเรียกขานช่วงเวลาดังกล่าวว่า เหมายัน หรือ Winter Solstice ซึ่งคำว่า Solstice นั้นมีที่มาจากภาษาละตินอันมีความหมายในภาษาอังกฤษว่า Sun to stand still นั่นเอง ในความเป็นจริง วันสิ้นโลกหรือวันสุดแห่งยุค ตามทัศนคติของชาวมายานั้น อาจจะมีความหมายแบบเดียวกันกับวันสิ้นโลกหรือวันพิพากษาโลก ตามความเชื่อของชนชาติอื่นๆ ที่อาจจะไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับการนับเวลาในปฏิทิน แต่อาจเป็นความเชื่อทางศาสนา หรือความเชื่ออันเนื่องมาจากคำบอกเล่าตามตำนานปรัมปราหรือไม่ หรืออาจมีความหมายเพียงแค่คล้ายๆกับวันสิ้นสหัสวรรษอย่างที่คุ้นเคยตามปกติ ซึ่งก็ไม่ได้ทำให้ประชาชนเกิดความหวาดหวั่นแต่อย่างใด แต่กลับดีอกดีใจสดชื่นรื่นเริง จนต้องออกมาจัดงานเฉลิมฉลองไปทั่วทั้งโลกในวันที่ 31 ธันวาคม ต่อกับวันที่ 1 มกราคม อย่างที่ปฏิบัติกันมาทุกปี